สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมเอกิติศักดิ์ด้วงพิมพ์ครับวันนี้พาคุณผู้ชมมารู้จักรถอีกหนึ่งคัน ต้องบอกว่าวันนี้ถือเป็นไฮไลท์พิเศษ เพราะว่าเราได้พบกับรถ NETA ที่ถือว่าเป็น NETA รุ่นท็อปที่สุด และเป็นคันเดียวคันแรกในประเทศไทยกับ NETA S ที่ถือว่า วันนี้ ตัวจริงเสียงจริง เราได้มาชมก่อนงาน Motor Expo ซึ่งถือว่าน่าจะเป็นรถแม่เหล็กที่ดูดคนให้เดินมาเยี่ยมชมบูธได้แน่นอนสำหรับ NETA S ที่ถือว่าก่อนหน้านี้เราพบกับ NETA ใน NETA ประเทศไทยผ่านรถ NETA V เปิดตัวไปแล้ว ในราคาจำหน่าย 500,000 ประมาณ 550,000 545,000 ซึ่งถือว่า เป็นที่ถูกใจสำหรับคนที่กำลังมองหารถ city car ที่เป็นรถไฟฟ้า 100% แต่วันนี้ครับเรามาดูรถไฟฟ้า 100% อีกหนึ่งคันที่ถือว่าเป็นหนึ่งใน line-up ของ NETA ซึ่งจะบอกว่าถ้านับ line-up NETA แล้วก็จะมีทั้งหมด 3 โมเดล NETA V NETA U Pro และ NETA S ซึ่งถือว่าเป็น Top of the Line ของ NETA ต้องบอกว่าใน segment ของรถ D segment ซึ่งถือว่าเป็น รถ ซีดานไซส์ถือว่าไซส์ใหญ่ ใหญ่สุดในกลุ่ม ของรถซีดานที่เป็นมีจำหน่ายอยู่ในปัจจุบันต้องพูดคำนั้น ถ้าไม่นับ luxury นะ ต้องบอกงั้นนะครับอ่ะซึ่ง NETA S ครับ มีทั้งหมด 2 โมเดล ต้องเราเท้าความนิดนึง NETA S มี 2 โมเดล 2 โมเดลหลักๆ ก็คือเป็น Rider Version กับ Performance Version วันนี้พาคุณผู้ชมมารู้จักกับ NETA S ที่เป็น Performance Version ที่ถือว่าเป็นรุ่นที่แรงที่สุดของตระกูล NETA S ซึ่งเราจะดูใกล้ๆว่าในความแรงของ NETA S คันนี้ เขาเรียกว่าเขามีพลังแรงม้าที่มากถึง 462 แรงม้า กับแรงบิด 620 นิวตันเมตร ซึ่งผ่านมอเตอร์ขับ 2 ตัว คือมอเตอร์คู่หน้าและหลัง ซึ่งทำให้เจ้า NETA S Performance Version คันนี้เป็นระบบขับเคลื่อน All Wheel Drive ซึ่งถือว่าสามารถทำ อัตราเร่ง0ถึง100 ได้เรียกว่าดูเดือดดูเดือดครับ กับอัตราเร่ง0 100 ในเวลา 3.9 วิ ซึ่งถือว่าเป็นอัตราเร่งในระดับที่รถ ซีดานสไตล์สปอร์ตคันหนึ่งที่มีอัตราเร่งที่ระดับ sport car ยังต้องผวากับอัตราเร่งที่ถือว่า 3.9 ไม่ธรรมดาเลยสำหรับรถไฟฟ้ามอเตอร์คู่คันนี้ ซึ่งบอกครับในวันนี้เรามาดูตัวเป็นๆของ NETA S กันดีกว่าว่า รถคันนี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้างนอกจากในเรื่องของอัตราเร่งที่ดีแล้วล่ะไปดูกันครับ ขอขอบคุณบริษัท Quick Marketing จำกัด ที่มอบเลนส์ Tokina ATX M 11 18 f 2.8e เลนส์ซูม Ultra Wide สำหรับกล้อง Mirrorless ตัวแรกของ Tokina มาให้ได้ทดลองใช้กันในวันนี้ NETA S ครับ อย่างที่ทราบดี คันนี้เป็นรุ่น Performance Version ซึ่งถือว่าเป็นรุ่นที่มีสมรรถนะสูงที่สุด เพราะว่าจะมีหนึ่งรุ่นคือ Rider Version รุ่นนั้นจะเน้นในเรื่องเขาเรียกว่าในเรื่องของระบบ Autonomous Drive หรือระบบขับอัตโนมัติ ซึ่งใน Rider Version จะเป็นระบบ Autonomous Drive ที่ทำงานได้ถึงเลเวล 4 ซึ่งถือว่าตอนนี้ก็ถือว่าเกือบจะสูงสุด ถ้าเราแบ่งตามมาตราของ รถที่มีระบบ Autonomous Drive ที่เรียงตั้งแต่ 1 2 3 4 และ 5 คือสูงสุด 4 นี่ก็ถือว่าไม่ธรรมดาแล้วครับ ซึ่งเจ้า NETA S ใน รุ่น Rider Version จะมีรองรับการทำงานได้ถึงเลเวล 4 ซึ่งผ่านการทำงานเขาเรียกว่าตัว LiDAR Sensor นะครับ ไปจนถึงระบบประมวลผลที่ถือว่า ทันสมัยและรวดเร็วผ่านระบบ 5G ที่ทำงานได้อย่างรวดเร็ว กล้องรอบคัน 11 ตัว ซึ่งเป็นสเปคเดียวกันกับเจ้า NETA S Performance Version เพียงแต่ระบบ LiDAR Sensor จะไม่มีใน NETA S Performance Version คันนี้ ทั้งกล้องรอบคันที่ถือว่าเยอะมาก 11 ตัว ไม่ธรรมดา จะสังเกตว่ามีกล้อง 1 ตัวด้านหน้านี้ กับเซ็นเซอร์ ที่มีเรียงร้อยด้านหน้าเนี่ยเพียบเลยครับ เซ็นเซอร์กะระยะด้านล่างก็จะมีกล้องด้านบนมุมกระจกก็มี Performance Version นี้ก็เรียกว่าใส่มาให้ครบนะ ไฟหน้าเป็นไฟหน้าแบบ LED พร้อม Daytime Running Light ที่เป็นเส้นสีขาวยาว และสำคัญเจ้า Daytime Running Light เนี่ยยังทำหน้าที่เป็นทั้งไฟเลี้ยวในตัว และเป็นไฟเลี้ยวแบบ Sequential ทั้งคัน ไฟเลี้ยว Sequential ที่วิ่งออกกระจกมองข้างที่วิ่งออกไปจนถึงด้านหลัง เรียกว่าจัดเต็มจัดชุด มาให้นะฮะ ในส่วน performance version จุดเด่นอย่างหนึ่งของ NETA S ต้องบอกงี้ว่าในส่วน performance version จะเป็น NETA S รุ่นเดียวที่ให้ประตู พิเศษประตูคู่หน้าที่เป็นแบบปีกนกเปิดขึ้นด้วยระบบไฟฟ้า ซึ่งถ้าเป็น Rider version จะเป็นประตูแบบธรรมดา ใน performance version คุณจะได้ประตูปีกนก อันนี้จุดเด่นเลย ถือว่าสวยเฉี่ยว ในเรามาดูด้านข้างเนี่ยสิ่งหนึ่งคือกระจกมองข้างเราจะเห็นว่ามีกล้อง ที่ผมบอกครับกล้อง 11 ตัวอยู่ด้านข้างตรงนี้ อีกหลายตัวมาก <laughs> ต้องใช้คำนี้นะครับ มาจนถึง ล้อแม็กขนาด 19 นิ้ว มาพร้อมกับยางเบอร์ 24545 R19 ทั้งหน้าและหลังไซส์เดียวกัน รองรับด้วยช่วงล่างที่เป็น Double Wishbone หน้าและ Five Link ในด้านหลัง พร้อมกับชุดเบรกดิสเบรก4ล้อด้านหน้าเป็น Performance Brake ด้วยคาลิปเปอร์ขนาด 4 pot ขนาดใหญ่ ที่ดูสีรักโลกนะสีเขียว ต้องบอกนะครับ แล้วก็จานเบรกชุดใหญ่รองรับ กำลังพละกำลังที่มีถึง 462 แรงม้า และแรงบิดที่มากถึง 620 นิวตัน กับชุดมอเตอร์คู่ทั้งหน้าและหลัง ถือว่าไม่ธรรมดา ประตูปีกนกควบคุมการเปิดปิดด้วยไฟฟ้า ต้องบอกว่า มาพร้อมกับการตกแต่งภายในในเปิดอยู่แล้วเรามองเห็นภายในที่ตัดโทนสีครับ สีส้มนะครับ แล้วก็สีดำและสำคัญตัวหนังเนี่ยยังเป็นทั้งหนังเรียบและหนังแบบ Alcantara ทำให้ตัวเบาะเนี่ยดูโดดเด่นและเป็นพิเศษ ที่สำคัญในเข้าตรงนี้แล้ว ผมจะบอกว่านอกจากเบาะที่มีสีสวยสดแล้วเนี่ย จะมีสัญลักษณ์ S ที่ติดตัวมากับ ใน performance version ที่บอกถึงความเป็น NETA S แล้วเนี่ยในชุดหมอนพิงศีรษะเนี่ยครับในเวอร์ชันนี้จะมี ลำโพงอยู่ที่หมอนพิงศีรษะด้วยนะครับ ทั้งตัว Rider Version และ Performance Version จะมีลำโพงภายในรถถึง 21 ตัว ซึ่งลำโพงภายในรถ 21 ตัวเนี่ยเพื่อรองรับการจำลองระบบเสียงเนี่ยให้เป็นระบบเสียงรอบทิศทางแบบ 720 องศาอ่ะคุณผู้ชมอาจจะงงมายังไง 720 ถ้าเราพูดถึงทิศทางรอบตัวเราแบบหมุนรอบเนี่ยก็ 360 แต่ถ้าเรามองในแนวบนล่างเนี่ยครับวนรอบเนี่ยเรียกว่าเป็นวงทรงกลมรอบทิศทางแบบ 100%เลยเนี่ยก็คือ 720 องศาสำหรับ การกระจายชุดเสียงจากลำโพงทั้ง 21 ตัวที่มีใน NETA S คันนี้นะ ภายในครับไหนๆอยู่ตรงนี้เราขอดูภายในกันเลยก็ได้ เราจะเห็นในเรื่องของ หน้าจอที่มีหลากหลายจอ ชุดหน้าจอจะมีทั้งจอฝั่งคนขับขนาด 13.3 ที่เรียกว่าบอกข้อมูลได้อย่างละเอียด ไปจนถึงคอนโซลกลาง 17.6 ซึ่งเป็นจอแนวตั้งทรงใหญ่ และ Passenger Display ฝั่งโน้นจะมีจออีก 12.3 สำหรับฝั่งคนนั่ง แยกอิสระการ ควบคุมการดูรองรับความบันเทิงหลากหลาย และสำคัญครับจะมีหนึ่งจอที่เรียกว่า Heads Up Display ที่อยู่เหนือหน้าปัด ตำแหน่งนี้สำหรับคนขับที่คอยสะท้อนข้อมูลต่างๆ ขึ้นกระจกหน้า รองรับการทำงานของ ระบบ Navigator นำทางแบบ AR ต้องเรียกว่า ให้ข้อมูลที่ละเอียดครบถ้วนสำหรับ ภายในห้องโดยสารในเรื่องของมาตรวัดต่างๆ และจริงๆจะบอกว่าในรถ NETA S เนี่ยผมเท่าที่ผมทราบข้อมูลมา เขายังมีระบบกล้องข้างในรถด้วยนะ คอยจับท่าทางของผู้ขับ จริงๆจะบอกว่าสามารถ เซลฟี่สั่งเท่าที่ผมได้ข้อมูลมา คุณสามารถเซลฟี่สั่งถ่ายรูปแล้วโพสต์ TikTok ได้เลย อันนี้ เป็นกิมมิคหนึ่งที่ถือว่าไม่ธรรมดาสำหรับ ลูกเล่นภายในห้องโดยสารของเจ้า NETA S ที่นอกจากเขาเรียกว่าแรงสปอร์ตแล้ว ยังมีกิมมิคลูกเล่นภายในอีกเยอะนะครับ ด้านบนหลังคาเป็นหลังคา panoramic sunroof ขนาดใหญ่หรือว่าง่ายๆหลังคากระจกฮะมีทั้งระบบตัดแสง auto ระบบตัด UV cut มีมาให้หมดไม่ต้องห่วงเรื่องของการใช้งานทั้งในเวลากลางวันและเวลากลางคืนเรียกว่าโปร่งสวย เรียกว่าเฉี่ยวมากสำหรับหลังคา panoramic sunroof บานใหญ่ ที่ถือว่าใหญ่มาก เต็มพื้นที่ ด้านบนของหลังคาเลยก็ว่าได้ มาทางด้านหลังนิดนึงเรามาดูว่าไหนๆดูด้านหลังที่ว่า ภายในห้องโดยสารด้านหลังเราจะเห็นครับอย่างที่ทราบดีว่ารถ NETA S เนี่ยเป็นรถไซส์ D segment ซึ่งถือว่าเป็นรถไซส์ใหญ่ เทียบเท่าก็ถ้าฝั่งยุโรปก็เป็น Mercedes-Benz E-Class หรือ BMW Series 5 หรือถ้าฝั่งญี่ปุ่นก็จะเป็น รถ Honda Accord หรือ Toyota Camry ต้องบอกกันนี่ถือเป็นไซส์ใหญ่ แต่คันนี้คือรถไฟฟ้า 100% เราจะเห็นภายในห้องโดยสารที่กว้างขวางระบบแอร์มีชุดแอร์ด้านหลังแยกอิสระ ข้างในมี light package จะเห็นไฟด้านในที่สวยงามและเฉี่ยว ที่สำคัญครับ กระจกมองข้างกระจกข้างควบคุมการเปิดแบบ เป็นสวิตช์ที่ถือว่าเป็น touch screen สวยงามโฉบเฉี่ยว เบาะอย่างที่ทราบวันนี้ครับ เป็นหนังเมื่อกี้บอกไปแล้วว่าหนัง สีส้ม ที่เป็นหนังธรรมดาหนังเรียบและหนังแบบ Alcantara ให้ความสวยงาม รองรับ เบาะ เด็ก ISOFIX มีตำแหน่งยึดได้ทั้งสองฝั่งซ้ายและขวาที่สำคัญครับ พื้นที่นั่งห้องโดยสาร ถือว่ากว้างขวางพอตัวเลย อ่ะนี่เป็นมุมของภายในห้องโดยสารมาดูด้านหลังบ้างครับ ในด้านหลังต้องบอกว่าเน้นความสปอร์ตกับ NETA S ที่เป็น Performance Version เราเห็นว่าท้ายที่ลาดยาวของตัวรถที่เป็นทรงสปอร์ตคูเป้ต้องบอกกันครับทำให้ท้ายรถเนี่ยดูสวยและเฉี่ยวการลากแนวตั้งแต่ B-pillar ลงมาจนถึงท้ายรถ ทำให้มุมมองด้านท้ายเนี่ย ถือว่า สวยเฉี่ยวมาก เซ็นเซอร์กะระยะรอบคัน ไฟท้ายที่เป็น Full LED ตัว Full LED ที่มีทั้งไฟหรี่ไฟเลี้ยว ไฟเบรก ไฟถอยทุกอย่างเป็น LED ทั้งหมด รองรับการทำงานของฝาท้ายที่เป็นไฟฟ้า สามารถควบคุมการเปิดปิดด้วยที่รีโมท เราสามารถเปิดฝาท้ายด้วยรีโมทได้ครับ และที่สำคัญ อันนี้ ในเวลาเปิดไฟเลี้ยวจะทำงานเราจะเห็นว่า ห้องสัมภาระหลังถือว่า กว้างขวางนะ ใส่รองรับกระเป๋าเดินทางใบใหญ่ๆได้อย่างสบายถุงก๊อฟได้ต้องบอกงั้นครับ แล้วก็ เก็บรายละเอียดที่เรียบร้อยสวยงามเป็นอย่างดีนะมีกล้องด้านหลังด้วยหนึ่งตัวนะตำแหน่งนี้ ซ่อนอยู่เหนือแผ่นป้ายทะเบียน นอกจากเซ็นเซอร์แล้วเราจะเจอกล้องที่เขาซ่อนอย่างเนียนต้องบอกงี้ครับ ฝาท้ายควบคุมการเปิดปิดไฟฟ้า สามารถควบคุมการปิด จากปุ่มกดปุ่มได้ มีสปอยเลอร์ท้ายที่เป็น ducktail ทรงสวยและลู่ลมที่เป็น ทรงที่เป็นเอกลักษณ์และเป็นวัสดุที่เป็นคาร์บอนต้องบอกงี้ นี่คือใน NETA S รุ่น Performance อันนี้กำลังผ่านการชาร์จไฟ เตรียมพร้อมไว้นะครับ และสิ่งสำคัญครับ คุณผู้ชมจะสามารถชมรถ NETA S คันนี้ที่ถือว่าเป็น NETA S Performance Version คันเดียว และคันแรกในประเทศไทย ได้ที่งาน Motor Expo ที่กำลังจะถึงในอีกไม่กี่วันนี้ ไปชมตัวจริงกันได้ครับสำหรับวันนี้เวลาหมดแล้วครับ ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกับผมและ ช่วงพาชมรถใหม่ได้ในครั้งหน้า วันนี้ต้องขอตัวลาครับ ชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันครับ วันนี้ต้องขอตัวลาแล้วครับ สวัสดีครับ